เปิดดวงลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นเดือนที่โชคลาภสุดปัง มีบุรุษมาอุปถัมภ์เงินทองเต็มเป๋าเข้ารัวรัว สวัสดีครับทุกท่านได้เวลาแล้วครับ ของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ มาฟังดวงประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ ว่าชีวิตเราจะเป็นเช่นไร จะดีสุดๆขนาดไหนนะครับ เพราะอาจารย์เห็นแล้วครับว่าลัคนาราศีกันย์เนี่ย ในเดือนกรกฎาคมนั้นเป็นดวงที่ดีที่สุดใน 12 ราศีเลยก็ว่าได้นะครับแหมยินดีด้วยเลยนะครับ และที่สำคัญอาจารย์ก็มีข่าวดีมาฝากครับใครอยากดูดวงฟรีฟังให้จบท้ายคลิปมีบอกแน่นอนครับ และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง 5 เรื่องนี้เลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดของการดูดวงก็คือ อาจารย์จะบอกครับว่าถ้าจะดี ดีจากวันไหน และได้จากอะไรจะได้เป็นลงมือทำให้ถูกจุดนะครับ และถ้าไม่ดี จะสิ้นสุดเมื่อไหร่จะได้ไม่ทุกนานนะครับ และบอกทางแก้ไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ นั้นไม่ต้องห่วงนะครับ มีรายละเอียดครบแน่นอน แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่มีสินค้าดีๆ อยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 160,000 คนครับ มาลงโฆษณาตรงนี้นะครับ รับรองขายดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ สนใจแอดไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มเลยนะครับ ว่าชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะครับ ดาวพุธตอนนี้ที่ฟังอยู่โคจรตำแหน่งเกษตราธิบดีก็แปลว่ามั่นคง ในเรื่องการงาน งานเข้างานเยอะเจรจาติดต่อสื่อสาร มีมุมจะประสบความสำเร็จ นะครับ แต่ประเด็นก็คือปลายเดือนครับ ปลายเดือนมิถุนาครับ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่เรือนลาภะครับ โอ้โหแล้วอยู่ไปทั้งเดือนเลยนะ ซึ่งปกติดาวอยู่แค่20 วันเนี่ยประมาณกลางเดือนกรกฎาคมต้องย้ายออกแล้ว แต่อันนี้ไม่ย้ายครับ มาเดินหยุดเดินแช่อยู่ในเรือนลาภะได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าณระอุดมเกณฑ์ โอ้โห ตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็เฮงก็ปังก็ขึ้น นี่เห็นไหมนี่แค่ดาวพุธดวงเดียวนะ แต่ประเด็นก็คือว่าต้องรีบทำต้องรีบลุยนะ เพราะหลังวันที่24 กรกฎาคมดาวพุธจะพักองศาครับเห็นไหมเลข4เป็นสีเทาเลย แปลว่าหลัง24 กรกฎาคมไปแล้วมันจะยึกยักมันจะยากโปรเซสขั้นตอนมันจะมากขึ้น แต่ยังได้ดีอยู่นะเพราะอยู่ในเรือนลาภะแต่ประเด็นก็คือถ้าเราฟังก่อนรู้ก่อนเราทำก่อนดิไม่ต้องไปรอหลัง24เนี่ยครับจากวันนี้วินาทีนี้ลงมือทำได้เลยนะทั้งงานจะประสบความสำเร็จตัวเราทำอะไรก็เฮงปังพูดอะไรไปก็คนก็ฟังคนก็เชื่อนะครับ ยิ่งเจรจาสื่อสารค้าขายอะไรทำให้เต็มที่ได้เลยนะ ต่อมาในเรื่องการเงิน การเงินก็ดีอย่างต่อเนื่อง นะครับเรียกว่าช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยดาวการเงินอยู่ในเรือนการงานเห็นไหมก็เงินจะเกิดจากงานก็ไปทำงานเยอะๆนะครับและพอวันที่9กรกฎาคมครับ ดาวการเงินดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะครับได้ณละอุดมเกณฑ์ไม่พอนะยังได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหนี่ไงเริ่มตั้งแต่วันที่9กรกฎาคมครับเงินทองไหลมาเทมาเงินเต็มเป๋าเข้ารัวๆเลยนะเพราะได้ตำแหน่งราชาโชคก็คือมีผู้ชายมาอุปถัมภ์บุรุษอุปถัมภ์บุรุษอุปถัมภ์นี้ก็หมายถึง มีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นสะพานเป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลางทำอะไรทำให้เราได้เงินมากขึ้นหรือใครมีสินค้าเกี่ยวกับผู้ชายก็จะโดดเด่นหรือเราจะมีณเมตตามหานิยมเห็นไหมก็ส่งผลดีครับ เนี่ยมีแต่เรื่องดีๆเลยนะ การเงินจะดีมากหลัง9กรกฎาคมและยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเลยนะครับโอ้โหเรียกว่ามาเยอะมามากจัดหนักจัดเต็มหรือทำน้อยได้มากก็ได้ เริ่มวันที่9ได้จากไหนก็ได้จากตัวเราก็ได้มันก็ดาวพุธกับตัวเราหรืองานเราอีกก็ได้อีกโอ้โหช่วงนี้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับอยู่ร่วมดาวอาทิตย์มาจากเรือนวินาศแปลว่าออนไลน์ก็ได้ดาวอาทิตย์มาที่16กรกฎาคมก็เข้าเรือนลาภะโอ้โหอันนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นดาวจรนะครับแต่ถ้าเป็นดาวเดิมเนี่ยเราจะรู้หมดเลยว่าจะได้มากได้น้อยแต่ภาพรวมมาดูดีเพราะนั้นจะเกิดโชคลาภความสุขความสำเร็จเงินทองและที่สำคัญดาวพุธอยู่ร่วมดาวศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำในเรือนราศีกรกฎเป็นอสีติธาตุมันยิ่งใหญ่มากนะครับ แปลว่ามีเกณฑ์จะได้ก้อนใหญ่ก้อนโตและได้น่าละอุดมเกณฑ์อุดมก็มั่งคั่งร่ำรวยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ขยันลงมือทำนะครับจะประสบความสำเร็จยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีด้วยนะเพราะดาวศุกร์ต้องอารมณ์ดีนะเดี๋ยวเงินจะมาและยังไม่จบ ดาวพุธครับไปโคจรเล็งกับดาวเกตเห็นไหม เซนแรงลางสังหรณ์แม่นเอาไปเสี่ยงโชคก็ถูกเรียกว่าฝันแม่นก็ได้ออกตรงๆอะไรอย่างนี้นะครับแหมเพราะนั้นเรื่องโชคลาภก็บอกเลยได้จากความฝันฝันแม่นเซนแรงไปมูไปไหว้เทพไหว้พระขอพรเสี่ยงเซียมซีจุดเลขอะไรอย่างเงี้ยเลขอะไรออกไปเสี่ยงโชคได้นะครับตรงนี้มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเกิดอีกทีนึง นะครับแล้วก็ไปซื้อใกล้ๆริมน้ำเพราะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำไงเห็นไหมน้ำก็จะพาเรารวยได้ก็คือเสี่ยงโชคใกล้น้ำคุยกับลูกค้าก็คุยริมน้ำสินะมันก็จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นงานสำเร็จ นะครับ และที่สำคัญซื้อกับผู้ชายดิก็ผู้ชายเป็นราชาให้โชคเห็นไหมเสี่ยงโชคกับผู้ชายก็ยิ่งดีนะครับตรงนี้เพราะนั้นในส่วนของโชคลาภเนี่ย ไปได้ที่เกี่ยวกับตัวเราก็ได้นะเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยก็คือพูดง่ายคนจะถูกอ่ะ เล่นเลขอะไรก็มีมุมที่จะถูกหรือเซนส์เราชอบเลขนี้ในช่วงเวลานี้พอดีนะครับก็เสี่ยงได้ครับเพราะฉะนั้นบอกเลยครับลัคนาราศีกันย์กรกฎาคมเงินและโชคลาภเด่นมากสุดปังจริงๆยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นฟังลงมือทำนะครับและจะประสบความสำเร็จ มีช่องมีทางไปอย่างแน่นอนไม่เจอทางตันนะครับแต่ต้องทำก่อนวันที่24กรกฎาคมนะครับนี่ฝากไว้ด้วย ต่อมาครับ ก็จะเป็นเรื่องการงานการเรียน ถ้าเป็นการเรียนก็ต้องบอกเลยว่าสดใสนะครับดีงามแต่ประเด็นก็คือฝากหน่อยนะครับหลัง24กรกฎาคมดาวพุธพักอาจจะเรียนมึนงงเบอร์บ้างอะไรบ้างนะ หรือข้อมูลในการบันทึกมันหายมันแห้งเพราะฉะนั้นต้องเซฟข้อมูลไว้นะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องการงานก็แน่นอนดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับตอนนี้โคจรดี แล้วก็ย้ายปลายเดือนแล้วก็กรกฎาคมทั้งเดือนเนี่ยได้ณระอุดมเกณฑ์แปลว่าการงานจะมีงานมามากมีงานมาเยอะ งานจะทำให้เราประสบความสำเร็จงานการเกิดโชคลาภแปลว่าเดินทางไปเจรจาติดต่อค้าขายอ่ะจะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงเวลานี้เซนแรงอีกไหว้เทพเจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือก็มาช่วยมาหนุนมานำหรือไปเจอดาวอาทิตย์อาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเห็นไหมอาทิตย์ก็ไปลอยอยู่ในเรือนลาภะก็แปลว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีดาวลอยอยู่ในเรือนลาภะถึง3ดวงนะครับนี่ยังไม่จบนะยังมีดาวอังคารอีกครับ ย้ายมาวันที่13กรกฎาคมโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคอีกเช่นเดียวกันแสดงว่าอังคารมาจากเรือนมรณะและสหัชชะได้ราชาโชคก็คือ เราเนี่ยจะมีเกณฑ์เดินทางครับ เดินทางไปแล้วจะมีโชค หรือได้ connection ติดต่อไปแล้วสำเร็จหรือ2ไลฟ์สดออนไลน์โพสต์โอ้โหคนเห็น มากันคึกคักเลยนี่ได้หมดนะอังคารอยู่ร่วมดาวพฤหัสได้คู่สมพลนะโอ้โหแล้วก็ดาวพุธร่วมดาวศุกร์อีกแหมนี่ถ้าเป็นเด็กนะเกิดช่วงเวลานี้นี่ดาวดีมากนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นได้ราชาโชคถึง2ดวงเลยนะเพราะฉะนั้นการงานแน่นอนเจิดจรัสนะครับได้พบปะคนใหญ่คนโตนะหรือเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การงานเพื่อพูดง่ายว่าสำเร็จ อย่าให้แต่ถ้ามีคนทำธุรกิจก็ให้ขยับขยายลุยเลยให้ลุยก่อนวันที่24กรกฎาคมจะดีมากแล้วดูนะดาวเสาร์ครับที่ลอยอยู่ในภพอริเนี่ยพักองศาไปตั้งแต่1กรกฎาคมเลยแสดงว่าต้นเดือนนี้ศัตรูก็ไม่ค่อยมีแรงแล้วเพราะดาวเสาร์จะไปลอยในเรือนอริมันพักองศาแล้วหมดกำลังเพราะนั้นต้องรีบลุยครับงานการจะมีเข้ามามากมายนะครับหรือถ้าไปคุยกับลูกค้าอยากปิดการขายง่ายๆเลยพาไปคุยริมน้ำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำจะส่งเสริมเกื้อกูลอุปถัมภ์เราให้เราประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้เพราะนั้นการงานการเรียนก็สดใสไปได้ดีมากนะครับ ต่อมาเรื่องความรักครับ โอ้ความรักนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสไม่ได้อยู่ดวงเดียวแล้วหลังวันที่13กรกฎาคมมีดาวอังคารมาร่วมด้วยแสดงว่า อังคารได้ราชาโชคครับมีสิทธิ์นะครับที่เดินทางไปแล้วเจอคู่ครับ เพราะว่าอยู่ในเรือนศาสตร์ชาและมรณะหรือได้คู่เป็นประเภท ต่างชาติเป็นพ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นราชาโชคอ่ะเขาเป็นคนรวยอ่ะอุปถัมภ์เปเราอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหความรักเรียกว่า อยู่ในมุมที่ดีขึ้นนะครับแต่ก็ฝากหน่อยยังมีดาวราหูเล็งอยู่เพราะนั้นเรื่องความรักก็ต้องประคับประคองค่อยๆพูดค่อยจาดูแลกันไปนะครับก็จะดีนะ ส่วนในเรื่องของ ครอบครัวครับ ครอบครัวนั่นก็คือดาว พฤหัสเช่นเดียวกันครับเห็นไหมก็มีเกณฑ์เดินทางเจรจาติดต่อนะครับกับผู้คนมากมายนะครับไปได้เลยหรือพาที่บ้านไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือบางคนก็ได้บ้านได้รถนะครับเป็นจังหวะที่ดีครับ คนในบ้านได้เดินทางไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยหรือมีการ จัดบ้านใหม่ เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถจังหวะนี้เปลี่ยนแล้วดีครับเพราะตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมดาวอังคารไงราชาโชคอ่ะไปคู่กับดาวเกี่ยวกับครอบครัวพอดีเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแล้วดีครับไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมดี ดาวครอบครัวได้คู่สมพลแปลว่าจะมีคนมาเสริมทำให้เราประสบความสำเร็จแจ๋วเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายสุขภาพและเลขนำโชคเนี่ยก็ต้องบอกว่าสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแหละแต่หลังวันที่24กรกฎาคมครับระวังเจ็บไข้ได้ป่วยโรคเก่ากำเริบดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้และสุดท้ายครับก็คือเลขนำโชคครับ นี่ครับ47106ครับ ขอให้ชาวกันเฮงๆรวยๆกันเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ต่อมาครับนี่ครับใครอยากดูดวงฟรี1คำถามไม่ยากครับเพียงแชร์คลิปวิดีโอเพียง5คลิปเท่านั้นครับลงเฟซส่วนตัวของท่านและเปิดเป็นสาธารณะหรือจะลงไลน์กลุ่มของท่าน สัก1อันก็ได้สัก1คลิปก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอที่แชร์เดี๋ยวส่งมาในไลน์ @เกตเทวา65 แล้วก็บอกวันเวลาเกิดไว้ฝากคำถามไว้แล้วอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้ฟรีครับผม และสุดท้ายครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมครับข้อมูลดีๆกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่แค่หลักร้อยครับ 799 บาทเพียงเท่านั้น อย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65 มาได้เลยครับ อาจารย์ full time แล้วนะครับ บางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมา หรือช้าสุดก็ไม่เกิน 24 ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ 2 เคสครับ เคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำดีๆ อีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับ อาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับ เพราะอาจารย์ full time ครับ เต็มที่เลย ประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะ นี่นะครับเคสแรก ท่านที่ 2 ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอก แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับ อาจารย์ยังจะดูเลขมงคล สีมงคล รหัสลับรหัสรวยครับ เพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับ อาจารย์อยู่รวมใน 799 บาทเพียงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อย แต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับ ที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้น อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับ จะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้ อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับ ก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับ แล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับ ก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมด หรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง VIP พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับ เพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับ เรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับ ถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไวหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับ ไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้า หมดหนี้หมดสิน ขจัดปัดเป่าอุปสรรค ค้าขายปัง ยอดขายสนัน แก้ปีชง มีวาสนา เงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ตลอดไป ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับ ขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง VIP พระศิวลีง่ายมากครับ แค่แอดไลน์ ID @greattewa65 หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับ แล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิด และจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับ อาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับ และโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย 499 บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ ประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ